ว่ามันเป็นลูกใหญ่นะ เดี๋ยวมาม่าขอดูดน้ำมันก่อนแล้ววินค่อยจัดการ
เอาไข่มุก
เดี๋ยวสิมาม่าขอเนี่ยอันนี้มาม่าเป็นคนสั่งนะ เอาช้อนมาอันนึงนะ ขอช้อนพี่ก่อน ดูนะว่าจะได้เป็นช้อนออกมาหรือเปล่าหรือจะเดินมาตัวเปล่า ว่าแล้วไม่ได้ช้อนไปเอาช้อนมา
เอ้า
กวินไปเอาช้อนมา
ช้อนอะไร เอ้าเดินมา
ช้อนตักไข่มุกค่ะ ว่าแล้วว่าจะได้ไม่ได้ช้อนจะได้เดินตัวเปล่ากลับมา เฮ้ยวินดูลูกใหญ่บึ้มบึ้มบึ้ม
วินจะเอาใหญ่เบิ้ม
เดี๋ยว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 ขอช้อนไปเอาช้อนมารีบวินรีบไปเอาช้อนกับโป๊ะมา เป็นลิ้นจี่ที่อร่อยมาก ลิ้นจี่โซดานะคะ แล้วดูวันนี้ เขาเรียกไข่มุกหรือเปล่าถ้าไข่มุกมันจะแบบ
อันนี้ค่ะอันนี้ไข่ปลา
มันจะ ใช่ไหมกวินเรียกไข่ปลาขอกินก่อนได้ไหมอยากรู้ อือหือ
ไม่จ้างให้หน่อย
แซ่บ อือหือ จบกัน ก็ไปกัดในปากสิ เอาไปกัดในปากไม่ไม่ไม่อ้าปากอ้าปากเลยงับ เปาะ อือหือ อร่อยไหมครับขอเหรออย่าเพิ่ง เอาเข้าไปเอาไปกัดในปากเอาไปกัดในปากเลย อย่าอย่า no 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 ไม่จับไม่จับวิน โอเค มันต้องกินคู่กับน้ำอะมันจะได้อร่อยอ่ะวินอ่ะ
เอ้ย
<laughs> มันน่าไปเล่นเนาะ แม่ว่ามัน
อันนี้นุ่มหรือกรอบ
นุ่มค่ะ
รู้เลย
เออ เชื้อโรคมันพัก ตอนเนี้ยเชื้อโรคพักอยู่ <laughs> แล้วแม่สั่งแม่จะได้กินกี่ลูกอ่ะ อือหือทีเดียวสองลูก กินดูดน้ำด้วยดูดน้ำด้วยมันจะได้ เข้ากันที่เจลลี่ของเขา ความ วิงวิงของเขาคือมันแบบ
เจลลี่
ใช่ มันดึงดึงมากนะ อาวินกัดครับ อือหือ <laughs>
เคย
ก็คือมันร่วงแล้วแหละก็หยิบเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ลูกเดียวก่อนสิ ไม่
เนี่ย
เร็วรีบล้างแล้วเด้อออกมาหาแม่แม่เลย ให้ไปล้างมือครับ